มีคนบอกว่าอยากเจอขาวโบ๊ะกับคันนี้เด็ดใส่กันไหวหรือเปล่าสักหนึ่งยูเทิร์นไปแต่กูว่าฝนน่าจะตกไม่ทัน เฮ้ยครับก็ต้องจัดแล้วไปเด้ กูนั่งเคแดกมากได้ไหมไอ โอเคครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายโดโลทุกท่านวันนี้ก็พบกับผมเวลาอินฟินิตี้แบงค์สจารวันมีคนบอกว่าอยากเจอขาวโบ๊ะกับคันนี้เด็ดใส่กันไหวหรือเปล่า เอางี้สักหนึ่งยูเทิร์นไปแต่กูว่าฝนน่าจะตกไม่ทัน เฮ้ยครับก็ต้องจัดแล้วไป ก็ สวัสดีกันทุกท่านเลยนะฮะก็วันนี้ คือต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เอาอีกแล้วฝนเรียนแล้วครับคนดู น่าจะไม่ได้ไปแล้วไอ้สัตว์ น่าจะขี่แบบขี่ผ่าฝนอ่ะ เนี่ยยักษ์เอ้ยยักษ์ ไปเด้อ น่าจะได้ขี่ผ่าฝนแน่ๆข้างหน้าแม่งแบบว่า มืดมากแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูพวกเราทำได้อ๋อไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกแดกอะไรอยู่แล้วก็สำหรับเจ้าเวฟขาวผมไม่ได้เป็นไรนะครับแต่พี่ไม่ได้ขับไม่เฉยนะครับแค่ไม่มีเวลาขับนะครับแล้วก็ไปเล่นรุ่นนั้นรุ่นนี้รถเยอะจัดนะฮะก็รถมันยังปกติดูไม่เป็นไรนะครับผมเห็นไหม ก็ชิวๆอ่ะแต่คิดว่าแม่งไปข้างหน้ามันเอากูแน่ไอ้เหี้ย โอ้โหลมแรงจัดเลย ลมแรงจัด แต่ยูเทิร์นกลับยูเทิร์นกลับยูเทิร์นได้ไม่ได้เคยหวั่น แล้วเดี๋ยว ขากลับเดี๋ยวจะพาไปดูงานที่บ้านด้วยนะครับก็มีหลายๆคนบอกว่าสจครับสจ ยังส่งรถทำเองอยู่หรือเปล่ายังส่งรถให้ช่างทำอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำรถเองแล้วนะครับก็ มันจะมีบางรุ่นที่เราส่งให้ช่างทำนะครับอย่างเวสป้านะกูทำไม่เป็นฮะทำเป็นแต่ฝาสูบถ้าพูดตรงๆนะก็ให้หมิงทำนะครับหมิงแปดเลี้ยวแต่ถ้าเป็นคันเขียว ท่อนล่างนี่เป็นของ ช่างหยิกแปดเลี้ยวเลยนะ แต่ว่าชุดฝาเป็นฝาโคโซ่นะครับแล้วก็เราก็มาจูนเก็บกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นพวกของช่าง5 2วาล์วหรือ57หรืออะไรเงี้ยเราเหนียวเลย นะครับผมเอ้ยฝนตกว่ะเฮียแม่งไม่ไหวแล้วว่ะ ไปเด้อ กูนั่งเคแดกมากได้ไหมไอ้ชาทำไมอ่ะโอ้ ไอ้เฮียนั่งขี่เป็นไงอ่ะฟอร์ซ่าหมอบด้วยเฮีย310ก็รถคันนั้นฟอร์ซ่าเนี่ยเป็น ชุดเขาเรียกว่า ลูกเดิมทำกำลังอัดใหม่นะครับผมลูกเดิมทำกำลังอัดใหม่ก็มันจะได้จีอยู่ประมาณวิ่งล่องหน้า180ฝ่า กลับดีกว่า โอ้โหกูจะชนตูดมึงอยู่แล้วเนี่ยฝนจะตก ฝนมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย ใครถึงบ้านก่อนชนะเปล่า ใครถึงบ้านก่อนชนะเดี๋ยวบอกยักษ์ก่อน ใครถึงบ้านก่อนชนะเว้ยตัด มาดิ มาดิครับกูมาแล้ว มาแล้วไปแล้วจ้าฟอซ่ากูไปแล้วจ้าฟอซ่า ไปแล้วจ้าจบแล้ว60แล้วจบแล้ว60แล้ว จบแล้ว60แล้วจบแล้ว60แล้วโอ้โห จบได้70นี่กูไม่ได้บอกเลยตัด ฟอร์ซ่าเลยกับล้อนะครับดูดิอุ้ยแดกป่าแตกอะคนดู โอ้โหแต่ตอนนี้ผลมาไอสัตว์ใครถึงบ้านก่อนคือชนะไง ไปดิกูเข้าบ้านก่อนเฮ้ยมึงแบนโค้งไอสัตว์เวฟกูแบนเหมือนมึงไม่ได้ โอ้โหแม่งหมอบยาวเลยสัตว์ กูนั่งขี่เกียร์350เฮ้ยรถกูโดดเนินแบบมึงได้ที่ไหนได้เวฟโอ้ยเหี้ยโอ้ยสงสัยโดนไอเกมแดก เราจะโดนไอเกมแดกหรือเปล่า ไอเกมมึงขับเร็วนะไอสัตว์ เข้าเมืองแล้วมึงขับเบาๆบ้าง มึงขับเบาๆบ้าง นี่กูนั่งขี่เกียร์450กูนั่งขี่เกียร์กูเอาเด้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  เอาเด้ไอเกม ไอเกม โอ้โหเกียร์4นั่งขี่170โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ใช่ไนโตรนะครับอันนี้มันเป็นระบบ เขาเรียกว่าน้ำมัน E85 ธรรมดานะครับ นะครับ มาดิ มึงดูกูอัดเอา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  คนดูครับ
อะไรครับ
มึงบอกคนดูไปดิ
อะไรโดนแดก
มึงโดนแดก
โดนแดกอยู่สองทุ่งลาเวนเดอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
กูก็แดกมึงเหมือนกัน
วันนี้ฝนตกหรอก
เอาอย่างนี้ฟอร์ซ่ามึงแรงไหม
ฟอร์ซ่าโอ้โหคันนี้บอกเลยว่า
ที่เราไล่ไปวันนั้นวิ่งล่องอยู่เท่าไหร่
อ๋อ190
ไม่ถึง
ไอ้วันไหนวันไหน
190 ถ้าหน้าไมล์รถยนต์น่าได้แต่ถ้า GPS คิวตาอยู่ที่ 188 GoPro จะ
เออ อ๋อถ้าใช่ โอ้โห 188 หรอกู187 โอ้ย
GoPro 187รถมึงวิ่ง179เดี๋ยวกูตบ วิ่งไม่ถึงอย่ามาตอแหลนะคนดูก็นะมาถึงที่บ้านปั๊บเนี่ยเราจะพามาดู นี่เป็นของพวกฟอร์ซ่าไม่เกี่ยวเรามาไล่กันอันนี้กำลังจะขึ้นลูก85แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วเพราะเรามีลูกอิตาเลียนแล้ว
เฮ้ย อ๋อนั่นโอ้โหนี่ซูมให้ดูเลยโอ้โห
มันเพิ่งส่งมาถึง ไม่เป็นไรนี่เอาพาดูก่อน ลูกอิตาเลียนจะเป็นอย่างนี้
เป็นไงพี่
มีของเลยไม่ต้องรอ85 89เป็นลูกเนื้อเดียวกับวิสโก้สามารถใส่เป็นลูกสลัก 18ข้างนอกข้างใน
เฮ้ยเย็ดโดโอ้โห เนื้อนุ่มจังเลยพี่ อ๋อมีบูอิตาเลียนโซดาปะ
นะ เนี่ยพี่บอกเลยบุยอิตาเลียนโซดาพ่อมึง นะครับก็จะประมาณนี้โดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแล้วกิฟล็อกสลักกูหายไปไหนอันนี้เป็นเสื้อ นะก็ยังไม่ได้ใส่อ่ะเดี๋ยวลองสวมให้ดู นี่พอดีเลยเนี่ยนะ
Yes โด
ลูก85นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะประกอบวันไหนแล้วเดี๋ยวจะบอกเขาต้องปาดหัวหลบเบาอีก
นี่ 85เลยเหรอ
คือรอบนี้เขาบอกว่าสจแม่งแรงแต่ลูกเล็กไอ้เหี้ยตั้งแต่เวฟตั้งแต่อะไรมีแต่คนพูดเนาะ
โหนี่
ลูกใหญ่แม่งไม่เคยออกมาหวดได้เดี๋ยวกูทำลูกใหญ่ให้ดู นะพวกมึงเอาลูกใหญ่มาแดกกูอ่ะพวกมึงไม่โกงเหรอแต่ว่ากูเอาลูกเล็กไปวิ่งบางทีกูก็แดกลูกใหญ่พวกมึงนะ
เออ
ถามว่าแอคหรือเปล่าแอค <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนี้มาฝั่งนี้อันนี้เป็นฝาสูบส่งแล้วเนี่ย
<laughs> นี่
เดี๋ยวส่งให้
4วาล์ว
ฝาสูบ4วาล์วอันนี้คืองานโมโดยป๋าเกม
เอ้ย
The Baby Best
<laughs> กระเป๋าเฟรม
แล้วก็ป๋าเฟรม90องศา แรงหรือเปล่าไม่รู้วัดใจกับเราแต่ว่าแรงแน่นอนชุดนี้มีพร้อมเสิร์ฟเลย
โมให้แล้ว
ทุกอย่างนะครับก็ทักมาในเฟซแล้วกันใครอยากได้ฝา4วาล์วก็ราคาพี่จะแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับแต่รับรองว่าแรงกว่าแน่นอน
เท่าไหร่ ใช่อ่ะ
แรงกว่า
โดมีเรามีทิก
เพราะว่ากูเป็นคนทำไง
มีเสียเย็ดเด้อ
แม่งโคตรขี้โม้เลยไอ้สัตว์นะมา หลายๆคนถามอีกว่า <coughs> ไม่ทำรถแล้วเหรอกูทำอยู่ทุกวันนะครับรถแต่ว่าไม่ได้โพสต์ไม่ได้พูดมาพามาดูข้างในลงทุนอันนี้ ฝา พัทยาเดี๋ยวส่งให้ฝาพัทยา
โด ส่งทั่วประเทศเลยเนี่ย
ส่ง
<laughs> ยังเหนื่อยเนี่ย
อันนี้ฝา ลูก57นี่สวยๆลูก57นี่แลบสวยๆฝาสวยๆไอตัวนี้จะแจก
ใจแล้ว
ไอตัวนี้59ยังไม่เจาะหัวเทียนใหม่
โอ้ย
59เช็คหลอด โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงามเท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้ยาฟิต ไอ้โถ
โอ้โห อันนี้เจาะหัวเทียนเสร็จแจก
แจกอีก
59แจก
57แจก
57แจกแล้วก็อันนี้เป็นตัว ฝา59อันนี้ไม่แจกอันนี้ไม่แจกอันนี้ของอุบลของอุบล
ฝา อ๋อ
เดี๋ยวส่งให้อุบลนะครับแต่ว่าอันนี้เหลือกึ่งบ่าเสร็จแล้วเหลือตีบ่าเข้าก็เสร็จแล้ว แต่ว่าเราไม่ใช้ระบบตี
เอาใช้
เราใช้ระบบไนโตรเจน
เย็ดเร็วด้วย
มันจะ บรึบเข้าไปเลย
ใช่เหรอ
แล้วก็ไปเป่าความร้อนให้มันขยายตัวอ้าวสุดยอดมาก
อือหือ
แล้วก็นี่ใครอยากส่งมาทำก็สามารถส่งมาทำได้งานฝาทำให้ได้หมดนะครับประมาณนี้อันนี้ก็รออยู่แล้วก็เดี๋ยวจะแจกอีกใบหนึ่งคือ เดี๋ยวแจกเดี๋ยวยิงไซให้ใหม่ ใบนี้จะแจกเป็นฝาใหม่มาทำนะก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวจะแจกอันนี้คือฝา66นะครับ
เอ
เดี๋ยวแจกเพราะว่าเดี๋ยวรอพี่ ตีบ่าก่อนนะ ดูแลบสวยๆอ่ะถ้าให้ดูก่อนเลยแล้วกันแลบสวยๆประมาณเดี๋ยวไอ้เคียมันไม่ขึ้นมาว่ะประมาณนี้นี่แลบสวยๆ
สวยเลย
66 เจาะรูหัวเทียนให้ใหม่อยากได้แบบไหนบอกได้นะครับก็รอก่อนถ้ากับว่าเราจะแจก59 57 66
ทุกสเต็ป
ใช่
ตลาดเลยอ่ะ
ใช่ก็คือง่ายๆ step ทั่วไปมีแบบไหนคือเดี๋ยวเราแจกหมดเลย
เนี่ย
เพราะว่าเราอยากให้คนดูจากทางบ้านมีของแรงๆ
เย
และใช้ฟรีๆกันนะ
้
ครับก็บางคนแบบจ่ายค่าเสื้อสูบให้กูด้วยนะอันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าฝาสูบไม่ต้องอันนี้ฝาสูบซื้อปั๊บทำให้เลย
yes sir ทำให้ด้วย
ก็คือจะเป็น3เวทนี้เดี๋ยวแจกใบนี้ไปกดติดตามหน้าเฟซที่โชคบุตรจันทร์
ติดดาวไว้
นะครับผมแล้วก็ส่วนน้องๆถามว่าบางคนจะไม่มั่นใจเราว่าเราจะทำได้ ดีขนาดไหนก็บอกเลยว่าเราใช้เครื่องตัวนี้ทำครับอาโพนี่
ยูนิคอร์นเอ้ย
จบแน่นอนแล้วก็อันนี้บ่าเป็นบ่าที่เรากึงไว้แล้วเห็นไหม บ่านี่เป็นบ่ากึงอย่างนี้บ่าแข็งจับๆอย่างนี้เลยกึงดูเนื้อมัน เป็นบ่ากึงบ่าแข็งนะครับผมหรืออยากได้บ่าแตนเลสก็ได้นะ
อืม
แล้วแต่ชอบนี่ใบวาล์วแกน 4.5 แกน
โหแข็งจัดตัวดิ
5.0 มีหมดหลอดก็กึงไว้หมดแล้ว
นี่หลอดเปล่า
คือแต่ก่อนเวลาน้องๆมาแบบรอได้ไหมพี่โอ้โหเฮีย
เออ ใช่ต้องส่งทำไง
บ่ายังไม่กึง
เออ
หลอดก็ยังไม่ได้นี่
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้านู่นนี่นั่นแต่ก่อนเราก็ต้องส่งทำอะเนาะ
ใช่
พูดถึงทุกวันนี้เราทำเองเลย
เลยจบ
แป๊บเดียวไวสุดรถมีปัญหาปั๊บรื้อมาฝามีปัญหาปาดบาทำเฮียทำเปลี่ยนบูทเปลี่ยนแป๊บเดียวนะครับผมประมาณนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยกับสจนวัน ฝากถึงไอ้พวกที่แบบว่า ชอบแขวะชาวบ้านเขาด้วยนะ ทำตัวเองให้ดีก่อนแล้วค่อยแขวะคนอื่นเขาอิจฉาหรออิจฉาต่อไป พี่ไม่ได้แอคหรอกพี่ได้เปรียบคนอื่นเพราะว่าพี่หล่อเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ